เอาครับ วันนี้ก็มาหา ทีมงานทางนี้แล้วครับ PC 50 UU ซื้อมาไหมว่าท่านพยาหาร FC หัวจักกันทั้งโทรศัพท์นี่แหละ ได้มาใหม่ๆคือกันละครับตัวเนี้ย โอ้ไปปรึกษาว่ามันบ่ค่อยจวดว่าสั่นเพิ่นว่า พยาหารก็เลยว่าให้ซ่อมเอาเองเนี่ยว่าสั่น บอกไปที่วัดเพชรเชอร์บอกอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดนะครับ ก็นึกว่ามันเสร็จแล้ว มาเมื่อนี้พันว่าอันพยาหารจะมาทั้งที่มาเบิ่งข่อยซอยข่อยน้ำแนวเขาว่าอีกละ ขับรถมาก็บ่เอาลงจากรถได้เดี๋ยวแนวข้างเลยทั้งกันหกล้อเลยบ่ โอ้ อะไรเสีย สวัสดีครับ จังไหนจังบ่เอารถเอาล่าลงพุ่นละ <laughs> ย่างเขาไปพุ่นละ <laughs> ไปวัดอยู่พุ่นละไปจังไหน โอ้ แห้งปานนี้ตัวหลังคือว่าบ่แห้ง เอาไปทางกองทรายพุ่นละนม เผื่อได้ลองตักทรายดู PC 75 UU นะครับ ได้มาใหม่ตัวนี้ เอาพยาหารก็เข้ามาช่วย กับทีมงานหัวหน้านั่นแหละครับ ช่างใหญ่เดี๋ยวให้ ช่วยดูดิว่ามัน แรงไม่แรงยังไงตัวไหนไม่แรงบ้าง ตัวนี้นี่ เมื่อก่อนเป็นตัวท็อปนะเนี่ยสมัย10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมดูแลอยู่หลายตัวหลายคันเนาะ โอ้ยแม่ขี่เขาไปหาของไส้พุ่นไหมล่ะขี่เขามาใกล้รถหลายพุ่น ข้าได้ล่องตักไส้เบิ่ง โอเค เอาละจังไหนบ้านมันสตาร์ทไม่ได้บ่ละบาทเนี่ย
อะไรครับ
แล้วเวลาสตาร์ททำไงล่ะคะเนี่ย
เดี๋ยวจะมีหม้อแบตมาเปลี่ยนให้อยู่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องได้ดับได้สตาร์ทหลาย
ครับว่าไอ้
รอบเด้
ร้านหม้อแบตเขาจะมาทำให้อยู่
ไม่วันนี้นะ
ครับเขาจะมาตอนเย็นตอนแรงนี่แหละตามให้
มันนานไหมมันชาร์จเนี่ย
นานอยู่ครับ
วาย
แป๊บเดียวครับรอแบตมา
ตามหม้อแบตมาแล้วกันเพราะว่าถ้าดับเครื่องมันจับเกียร์จับอะไรมันต้องคอยดับคอยติด
ครับ อย่างอื่นได้เปิดมีแต่กำลังตักพอได้ใจ
บุ้งกีนี่บ่
ครับ
กำ
ดึงกำลังเข้ามาตัก
แขน
ครับ
หรือบุ้งกี
ไม่แน่ใจว่าแขนกี่มาตักดึงเข้ามาไม่เข้า
แขนเอาง่ายๆแขนตัวบนไม่ค่อยแรง
ฮัลโหลพี่
มาเอาแบตเตอรี่มาใส่เจ้า
เอาหม้อแบตอยู่
PC 50 UU โอ้ สาย โครงสร้างก็สวยงามดีนะครับเนาะ บอกเวลาขุดดินมัน ไม่ค่อยจวด โอ้ เดี๋ยวเลยไม่ต้องพูดถึง เอาอาการก็จะประมาณนี้นะครับ เดินเร็ว แต่อุปกรณ์ทำงานแขนกับบุ้งกีช้าว่าอย่างนั้นนะครับเจ้าของว่า แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือแบตเตอรี่ไม่มีเดี๋ยวรอแบตเตอรี่กันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับแล้วว่าจะ งานชี้เป้าว่ามันปัญหาเกิดจากอะไรทำไมถึงช้า ครับผม